สวัสดีค่ะทุกคนกยจาก Sora Reader Channel นะคะ วันนี้เราจะสรุปหนังสือที่เราอ่านในเดือนกุมภากับมีนา ขออนุญาตรวบสองเดือนเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเดือนกุมภาไม่ได้ทำนะคะ อ่ะ มารวบสองเดือนเลยแล้วกัน สองเดือนมานี้เราอ่านหนังสือไปได้ทั้งหมด สิบสี่ เล่มนะคะ แล้วก็มีทั้งที่เป็นรูปเล่มจริงๆ แล้วก็ที่เป็น อีบุ๊กนะคะ นี่ก็ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะพูดเรียงลำดับจากชอบมากที่สุดไปหาชอบน้อยที่สุดแล้วกันนะคะ เรื่องแรกนะคะ ครอบครัวเจ๋งเป้งค่ะ นี่แทนแดน ครอบครัวเจ๋งเป้งเรื่องและภาพโดยคุณสะอาดนะคะ มีรวมเล่มหนึ่ง เล่มสอง เล่มสามนะ ครอบครัวเจ๋งเป้งเล่มนี้เนี่ยเป็นการ์ตูนแก๊กสี่ช่องนะคะ แล้วก็สีสีทั้งเล่ม ลายเส้นเป็นเอกลักษณ์มากนะคะ เป็นเรื่องราวของครอบครัวเจ๋งเป้งที่จะประกอบไปด้วยคุณพ่อคุณแม่นะ คุณพ่อที่ออกจะ loser หน่อยๆ คุณแม่ที่สายโหดแต่ติดเกมนะคะ แล้วก็ลูกแฝดเจ๋งเป้งกับซอนย่า ซึ่งเจ๋งเป้งเป็นคนที่ออกจะบ้าบอหน่อยๆ แล้วก็ซอนย่าเป็นอัจฉริยะขั้นสุดนะคะ แล้วก็มีหมาชื่อสตุตการ์ดนะ เป็นเหมือนกับเรื่องราวชีวิตในแต่ละวันของครอบครัวนี้นะคะ นอกจากจะมีเรื่องราวของครอบครัวนี้แล้วก็จะเป็นเอ่อเกี่ยวข้องกับคนอื่นๆที่แวดล้อมในชีวิตของครอบครัวนี้ก็จะมีทั้งที่เป็นคุณครู เป็นคุณย่า เป็นคุณป้าข้างบ้านนะ หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานของคุณพ่ออย่างเงี้ยค่ะ และแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีสตอรี่เป็นของตัวเอง แต่ละคนคือแบบ character ชัดโดดเด่นมากนะคะ มุกตลกคือแบบเราชอบอะสนุกมาก เป็นมุกตลกที่เสียดสีสังคม สังคมของคนเมือง อ่า ชนชั้นกลางที่อยู่ในเมืองเนี่ยค่ะ ก็จะไปเสียดสีเรื่องของการศึกษา แล้วก็การเมืองด้วยนะ บางตอนเขาก็จะลงไว้ในเพจของเขา แต่ว่าถ้าอยู่ในหนังสือเนี่ยก็จะมีบางแก๊กนะคะ ที่ ที่ไม่ได้ลงในเพจเนาะ ท้ายเล่มนะคะ ท้ายเล่มของทั้งสามเล่มนี้เลยนะ อ่า ท้ายเล่มของทั้งสามเล่มเนี่ยก็จะเป็นตอนพิเศษซึ่งจะเป็นตอนยาวๆนะคะตอนพิเศษเหล่านี้ก็สนุก คือครบรสมีทั้งสนุก มีทั้งซาบซึ้งอบอุ่นหัวใจ แล้วก็บางทีก็มีให้ข้อคิดด้วยเงี้ย ย้ำอีกทีว่าสนุกเราชอบมากสำหรับเล่มนี้เราให้ไปเลย ห้า ดาว อ่ะ เล่มต่อไปที่เราชอบ ดื่มให้แก่ดวงตาของเธอของฮิงาชิโนะเคโงะเขียนจ้ะ เล่มนี้เป็นเรื่องสั้นนะ เขาบอกว่าเป็นเรื่องสั้น เก้า เรื่องอะที่มันเป็นเรื่องสั้นหักมุม คือแบบในเล่มเนี่ยกลมกล่อมมาก มี มีทั้งแบบตลกร้ายนะ ลึกลับ อบอุ่นหัวใจ หรือแม้กระทั่งไซไฟนิดๆก็ยังมีนะคะ เรื่องสั้นทั้งเก้าเรื่องเนี่ย บางเรื่องทำให้เรานึกถึงเรื่องสั้นหักมุมของคุณสรจักร แต่ว่าความคมยังไม่เท่าคุณสรจักรนะ คำโปรยเนี่ยเขาจั่วหัวว่าเป็นเรื่องสั้นหักมุม แต่ก็ไม่ได้หักมุมขนาดนั้นนะคะ บางเรื่องเนี่ยก็ยังพอๆเดาได้นะ แล้วก็จะมีบางเรื่องที่มันแบบอบอุ่นหัวใจที่เป็นสไตล์เคโงะนะคะ แล้วก็เล่าเรื่องกระชับนี่คือสไตล์ของเคโงะเลยนะ สำหรับคนที่ ยังไม่เคยอ่านงานของเคโงะมาก่อนแล้วจะเริ่มอ่านแล้วว่าเริ่มจากเล่มนี้ไปก่อนก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องสั้นแล้วก็มีแบบหลายๆแนวเผื่อจะรู้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบแนวไหนของคุณเคโงะบ้างนะคะ คือทั้งเก้าเรื่องที่เขียนในเนี้ยมันก็จะมีทั้งแบบเฉยๆ มีบางเรื่องที่ชอบและมีบางเรื่องที่ชอบมาก เฉลี่ยคือค่อนไปทางชอบ เออ ก็เอาไปเลยสี่คะแนนจ้า เล่มต่อไปก็คือไส้เดือนตาบอดในเขาวงกต เล่มนี้หลายคนต้องเคยรู้จัก เคยได้รางวัลซีไรต์ด้วยนะ ปีไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ เคยได้ยินชื่อมานะ แต่ยังไม่มีโอกาสอ่านสักที ครั้งนี้ได้อ่านค่ะ ปรากฏว่า เฮ้ย เราชอบมาก <laughs> เออ คือไม่คิดว่าจะชอบเลยนะ คืออย่างนี้ ในเรื่องไส้เดือนตาบอดในเขาวงกตเนี้ย เป็นเรื่องของเด็กกำพร้าสามคนนะคะ สองคนเป็นชริกากับชริยา ซึ่งเป็นสองพี่น้องที่เติบโตมาในครอบครัวที่ไม่ใช่ครอบครัวที่ดีเท่าไหร่นะ พ่อแม่ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ มีปัญหานั่นนู่นนี่ แล้วก็อีกคนนึงตัวผู้ชายคนนึงก็กำพร้าเหมือนกัน เติบโตมาจากครอบครัวที่มีแนวคิดที่มันเป็นปัญหาเหมือนกันอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นเรื่องที่น้ำเน่า น้ำเน่ามาก จุดเด่นของหนังสือเล่มนี้เลยคือภาษา ภาษาที่ใช้เนี่ยคือแบบสวิงสวายมาก สวยมาก งดงามมาก แล้วเขียนแบบไม่มีเครื่องหมายคำพูด แทบไม่มีวรรค ไม่มีตอนอะไรอย่างเงี้ย เออ ตอนแรกก็รู้สึกตกใจ คือไม่เคยอ่านอะไรอย่างงี้เนาะ พอ พอเราเริ่มที่จะเข้าใจวิธีการอ่านแล้วก็รู้สึกสนุก อืม แล้วก็ปล่อยอารมณ์ไปกับตัวเรื่องก็สนุกดีนะ อืม เป็นเรื่องของมายาคติของความรักอะ เออ เรามองว่ามันเป็นมายาคติต่อความรักของคนแต่ละคนที่อยู่ในเรื่อง ไม่ใช่แค่เด็กสามคนนี้นะ ก็จะมีคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วย แต่ละคนแต่ละตัวละครเขาก็จะมีสิ่งที่เขาที่เขาเชื่อว่ารูปแบบความรักที่ถูกต้องที่แท้จริง สำหรับเขามันเป็นยังไง แล้วก็เขาก็จะดำเนินชีวิตไปตามสิ่งที่เขาเชื่อ ซึ่งแต่ละคนก็จะเชื่อไม่เหมือนกันเลย แล้วเราก็จะได้เห็นชีวิตเห็นจุดจบของแต่ละคน แต่น้ำเน่านะ น้ำเน่ามาก บอกไว้ก่อนเลย ถ้าใครไม่ชอบเรื่องราวที่มันน้ำเน่าขนาดนั้นนะ เออ ก็ ก็อาจจะไม่ชอบเรื่องนี้ก็ได้ ส่วนตัวคือเราชอบ หลักๆคือชอบความสละสลวยของ ของวิธีการเขียนของ ของคุณวีรพรมากกว่า แต่เนื้อเรื่องก็สนุกเหมือนกันนะ เออ ถ้า ถ้าตัดความน้ำเน่าออกไปนะ <laughs> เออ ให้สี่คะแนนมั้ง เล่มที่สี่ ห้า หก นะ เล่าสามเรื่องต่อ สามเล่มต่อกันเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องเดียวกัน ซึ่งนั่นก็คือสัญญาณเตือนตายค่ะ มีสปอยนิดนึงนะ <laughs> เล่มสองเนี่ยนะคะ หลังจากที่เฉลยตัวยูเมนิดิสแล้วนะคะ ความ มันจะมีการคลี่คลายปมไปได้เยอะพอสมควรเลยเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าในเล่มสองเนี่ยมันความสนุกความตื่นเต้นเร้าใจมัน drop ลงไปนิดนึงนะคะรู้สึกไม่สนุกเท่ากับเล่มแรกนะแต่ว่ามันก็ยังยังคงความสนุกอยู่การที่เล่มสองเนี่ยมัน drop ลงมาจากเล่มแรกเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกแบบเหมือนได้หยุดพักหายใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเล่มเนี้ยมันก็จะพาเราไปรู้จักกับตัวตนของยูเมนิดิสมากขึ้นนะคะสำหรับเล่มสามเล่มสามเนี่ยความสนุกตื่นเต้นกลับเข้ามาแล้ว <laughs> หลังจากที่ให้เราพักไปในเล่มสองใช่ไหมเล่มสามก็เหมือนจะคืนฟอร์มเข้ามานะคะมีความสนุกมีความลุ้นระทึกกลับมาเหมือนเล่มหนึ่งละนะ ซึ่ง ความเป็นเล่มสามเนี่ยมันจะเดินเรื่องได้เร็วมากนะคะแตกต่างจากเล่มสองคือแบบชัดเจนแล้วก็มีการหักมุมในตอนท้ายด้วยนะคะคือเล่มสามเนี่ยเขาเฉลยตัวจริงของยูเมนิดิสแล้วนะคะซึ่งเวลาเฉลยเข้ามาก็แบบอืมอึ้งมากเพราะว่าเดาไม่ถูกนะคะ ผู้เขียนเขาวางตัวละครได้เกี่ยวโยงกันหมดอะทั้งตำรวจทั้งผู้ร้ายทั้งผู้เสียหายค่ะ เล่มสามนี้เฉลยทุกอย่างเลยนะก็มีการเท้าความพูดถึงจุดเปลี่ยนของหยวนจื้อปังที่ทำให้เขาหันหลังให้กับการเป็นตำรวจแล้วก็มาตั้งศาลเตี้ยเองนะคะก็ยังมีความเวอร์อยู่เหมือนเดิม <laughs> ก็คือมันสนุกเพราะความเวอร์นี่แหละนะเออบางตอนก็แบบเก่งเกินเงี้ยเออแต่ก็โอเคเพราะมันสนุกก็เลยอ่ะข้ามๆไปได้นะคะสำหรับเล่มที่สี่นะคะหลังจากที่เล่มสามเนี่ยเปิดเผยตัวของยูเมนิดิสแล้วนะเออเล่มสี่เนี่ยยูเมนิดิส spoil นะคะ <laughs> เล่มสี่เนี่ยยูเมนิดิสถูกจับจ้ะเออแล้วเรื่องราวก็แบ่งเป็นสองเส้นเรื่องชัดเจนนะก็จะเป็นเรื่องนอกคุกกับในคุกนอกคุกก็จะเป็นเรื่องของตัวพระเอกตำรวจนะคะที่ลับเหลี่ยมเฉือนคมกันอะไรเงี้ยกับกลุ่มมาเฟียนะส่วนฝั่งที่เป็นในคุกนะคะก็จะเป็นเรื่องของตัวยูเมนิดิสที่ใช้ชีวิตในคุกมีการเอาตัวรอดมีการเจอเพื่อนใหม่ในคุกอะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่งบางคนเขาก็บอกว่าฝั่งตำรวจข้างนอกคุกสนุกกว่านะแต่นี่มองว่าข้างในคุกสนุกกว่าเออเพราะว่า เราชอบยูเมนิดิสไงเล่มสี่เนี่ยความสนุก drop ลงอีกแล้วนะตลอดการอ่านเรื่องสัญญาณเตือนตายมาตั้งแต่เล่มหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีคำถามที่คอยแบบกระตุกให้เราคิดตลอดเลยนะคะว่าเอ้ยสิ่งที่เราเข้าใจว่ามันถูกต้องจริงๆแล้วมันถูกต้องจริงๆแล้วหรอวะเออแล้วทำไมแบบมันถึงยังมีคนที่ทำผิดควรจะถูกลงโทษแต่ก็ยังไม่ได้รับโทษหรือว่าสิ่งที่ยูเมนิดิสทำเนี่ยมันจะถูกแล้วอืมซึ่งในเล่มสี่เนี่ยคำถามนี้คือแบบชัดเจนมากแบบบางทีเราแอบรู้สึกว่าเฮ้ยเราคล้อยตามยูเมนิดิสไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ จุดอ่อนของเรื่องนี้ก็คือชื่อตอนค่ะ ชื่อตอนอะจะ spoil อะไรกันนักหนา คือแบบ อืม อ่านชื่อตอนแล้วแบบ อืม รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นแบบ เซ็งอยู่อะสำหรับสัญญาณเตือนตาย สนุกขนาดนี้ให้สี่ดาวไปเลยจ้ะ หนึ่งดาวที่หักไปคือหักความเวอร์กับการ spoil เนื้อเรื่องในชื่อตอนแล้วกันนะ เล่มต่อไป เล่มนี้คดีชุลมุนนักสืบเครื่องดูดฝุ่นนะคะ เล่มนี้เป็นเรื่องของพระเอกที่เป็นตำรวจที่ประสบอุบัติเหตุแล้วก็ตื่นขึ้นมาอยู่ในร่างของเครื่องดูดฝุ่น อืม มันจะออกแนว เกิดใหม่ในต่างโลกอะทีนี้มันเกิดขึ้นใหม่มาอยู่ในเครื่องดูดฝุ่นนะคะ ตื่นมาเป็นเครื่องดูดฝุ่นปุ๊บก็ดันมาเจอว่าเออเราอยู่ในห้องกับศพหนึ่งศพนะ เล่มนี้เนี่ยจั่วหัวว่า มันจะเป็นนิยายสืบสวนสอบสวน แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะสำหรับเรานะ มันเหมือนกับเป็นนิยายเอ่อเป็นเรื่องราวการผจญภัยของตัวพระเอกที่อยู่ในเครื่องดูดฝุ่นมากกว่า ก็คือเขาจะต้องไปปกป้องลูกสาวเขาที่อยู่อีกเมืองหนึ่งนะมันก็จะเป็นการผจญภัยของเครื่องดูดฝุ่นจากจุดหนึ่งไปยังบ้านของเขา ซึ่งระหว่างทางเนี่ยก็จะเจอผู้คนมากมาย ก็จะเจอคดีเจอสิ่งที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือโดยใช้เชาวน์ปัญญาของความเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะอะไรประมาณนี้นะคะ สนุกไหมก็สนุกนะ ถ้าหวังว่ามันจะหักมุมมีปมการฆาตกรรมนั่นนู่นนี่คือผิดหวังนะ <laughs> แต่ถ้าไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ มันก็เป็นนิยายฟีลกู๊ดดีๆเรื่องหนึ่ง สามจุดห้า หักคะแนนจากที่โดนหลอกว่าเป็นนิยายสืบสวนสอบสวนไง เล่มต่อไปค่ะ แมวนักพยากรณ์แห่งร้านกาแฟจันทร์เต็มดวงนะคะ เป็นเรื่องราวของคาเฟ่ที่มักจะโผล่ขึ้นมาเฉพาะวันจันทร์เต็มดวงนะคะ พนักงานของคาเฟ่นี้ก็จะเป็นแมวทุกคนนะคะ ทุกตัว อืม แล้วก็ก็จะดึงดูดเฉพาะคนที่มีปัญหาแล้วก็ไปเจอคาเฟ่แห่งนี้ แล้ว ก็จะเล่าถึงตัวละครต่างๆที่มีปัญหา ตัวละครแต่ละตัวที่เข้าไปที่คาเฟ่จันทร์เต็มดวงเนี่ยก็จะมีปัญหาส่วนตัวต่างๆ เช่นนักเขียนตกอับบ้าง คนที่ไม่กล้าทำสิ่งนั้นสิ่งนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวพนักงานร้านกาแฟเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟเมนูต่างๆที่เป็นชื่อของดวงดาวอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็คอยเหมือนกับดูดวงให้อ่ะ เออ ดูชะตาราศีเวลาตกฟากอะไรประมาณนั้น แล้วก็คนที่กินเมนูนั่นเมนูนี่แล้วก็ฟังคำแนะนำของนักพยากรณ์ที่เป็นแมวเนี่ยนะ ก็จะได้แนวคิดต่างๆ แล้วก็กลับไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้สำเร็จนะ แล้วตัวละครแต่ละตัวก็จะมีความเกี่ยวโยงกันนิดนึงตามสไตล์นิยายญี่ปุ่นนะคะ เล่มนี้แบ่งเป็นสอง part หลักๆนะ ก็จะเป็น part ที่เป็นเนื้อเรื่อง เป็นเรื่องราวนะ ก็ส่วน part ของเนื้อเรื่องนี้เราว่าทำได้ดีมากนะคะ สนุกนะ อบอุ่นหัวใจ กับอีก part หนึ่งที่เป็นเรื่องของสายมูนะคะ <laughs> เป็นเรื่องของศาสตร์แห่งการพยากรณ์โดย โดยดูจากดวงดาวอะไรประมาณนี้ เหมือนธาตุเจ้าเรือนนั่นนี่อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคนที่เป็นสายมูน่าจะชอบนะ ส่วนคนที่ไม่ใช่สายมูเลยก็คงจะไม่ค่อย get นะคะ เล่มนี้ สามจุดห้า คะแนนเหมือนกันจ้ะ เล่มต่อไปค่ะ พูดคู่เลยแล้วกันนะ นางร้ายอะไรเนี่ย ทำไงดีเกมนี้นางร้ายน่ารักเล่มหนึ่ง แล้วก็ทำไงดีเกมนี้นางร้ายน่ารักเล่มสองนะคะ สองเล่มนี้เป็น light novel นะคะ เป็นนิยายแปลญี่ปุ่นนะคะ อืม ก็ ก็จะเป็นเรื่องออกแนวแบบต่างโลกเหมือนกัน เกิดใหม่ในต่างโลกเหมือนกันนะ ตัวละครหลักของเราเนี่ยเป็นผู้หญิงญี่ปุ่น แล้วก็ไปเกิดใหม่ในเกมจีบหนุ่ม แต่ว่าแทนที่จะไปจีบหนุ่มตามในเกม แต่ไม่ไปจีบนางร้ายที่อยู่ในเกมแทนนะคะ คือด้วยความเป็น light novel เนี่ย เล่มหนาๆอย่างเงี้ยนะ ตัวหนังสือมีน้อย ตัวหนังสือใหญ่ แล้วก็ช่องว่าง เว้นบรรทัดไว้เยอะมากนะคะ เพราะนั้นอ่านแป๊บเดียวจบ เนื้อเรื่องก็ไม่ได้มีอะไรมาก ออกแนวแบบ เออ เบาสมองนะ แฟนตาซี เล่มแรกเนี่ยเหมือนจะเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของนักเรียนแห่งโรงเรียนเวทมนต์อะไรประมาณนั้น แล้วก็จีบหญิง นางเอกจีบหญิง อ่ะ แล้วก็ทิ้งปมปริศนาไว้บ้างนะคะ ความสนุกในเล่มนี้ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะ แต่ว่าบทส่งท้ายเนี่ยเขียนได้ดีมาก สนุกมาก มีแบบเออความซึ้งน้ำตาไหลอยู่นะ ส่วนเล่มสองเนี่ย สนุกขึ้นมากกว่าเล่มแรกนะคะ เพราะว่ามันเริ่มจะมีการคลี่คลายปมบางอย่างนะ เล่มแรกเหมือนจะยัดยัดปมเข้าไปโดยที่แบบอืมไม่ค่อยเข้าใจอะไรเท่าไหร่ แต่ว่ามาเล่มสองเนี่ยก็เริ่มคลี่คลายนะคะ เนื้อเรื่องเชื่อมโยงกันดีขึ้นนะ แล้วก็เห็นพัฒนาการของตัวละครอะไรประมาณนี้ ก็ก็สนุกใช้ได้อยู่นะคะ แล้วก็โอ้อีกแล้วบทส่งท้ายของเล่มนี้ก็ดีมากๆเหมือนกัน เราชอบบทส่งท้ายมากกว่าตัวเนื้อเรื่องจริงๆซะอีกนะคะ เออมีการสอดแทรกเรื่องของเอ่อความเท่าเทียมในเรื่องเพศนะคะ แล้วก็อ่าคือตัวเอกเขาก็มีการต่อสู้กันเล็กๆแหละในในการที่จะเป็นผู้หญิงสองคนแล้วก็แต่งงานแล้วมีครอบครัวในยุคนั้นนะคะสามดาวจ้ะ มีเวลาก็อ่านนะ ไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรข้ามได้ แต่ถ้าใครอยากอ่านยูริแฟนตาซีต่างโลกเบาสมองเออเล่มนี้น่าสนใจนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ Good Girl Gone Bad นะคะ นางร้ายที่รัก อันนี้นางร้ายอีกแล้วนะ แต่นี่เป็นอ่าของคนไทยนะคะ นักเขียนอิสระนะคุณพิวโลมาร์กนะคะ นางร้ายนี่นี่ไม่ใช่นางร้ายในเกมเหมือนเล่นเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเป็นเป็นดาราที่อ่าเล่นเป็นนางร้ายนั่นเองนะคะ สนุกอยู่นะ แต่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ตัวนางเอกเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้านะคะ ออนยาซึมเศร้าอยู่แหละเออแต่ว่าบทพูดของนางเอกในเรื่องเนี่ย ความคิดของตัวนางเอกอะดูแบบอืมแปลกๆไปนิดนึงนะคะ ส่วนนางเอกอีกคนนึงนะเป็นนักแสดงที่เล่นแต่เป็นบทตัวร้ายนะคะ ซึ่งรวยมาก อืม ไอ้พล็อตคนธรรมดากับคนพิเศษหรือคนที่รวยมากเนี่ย เออ ก็เห็นบ่อยอยู่เนาะ ในเรื่องก็มีดราม่านะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะ เออ แต่ชอบความที่พยายามทำให้ตัวเอกของเราทั้งสองคนเนี่ยมีภาวะซึมเศร้านะคะ หรือมีภาวะที่มีความกดดันทางจิตใจอยู่เนี่ย ผู้เขียนนะเขาทำให้มันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะสามารถเกิดกับใครก็ได้ ซึ่งเอออันนี้เป็นจุดที่เราชอบนะคะ สามดาวจ้ะ คะแนนส่วนใหญ่ให้กับบท เอ็ม ซี ในเรื่องมากกว่านะคะ ต่อไป The why cafe ค่ะ เล่มนี้อ่านเพราะว่าหน้าปกสวยจริงๆ อืม The why cafe คาเฟ่สำหรับคนหลงทางค่ะ อ่า เป็นเรื่องของคนคนหนึ่งที่ตั้งใจจะเดินทางไปเที่ยว แต่ว่าขับมีเหตุจำเป็นที่ต้องขับรถออกนอกเส้นทาง แล้วระหว่างที่ขับรถออกนอกเส้นทางเนี่ย น้ำมันก็จะหมด เอ่อ ก็เหมือนจะไม่มีบ้านพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มืดก็มืดแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วอยู่ดีก็ไปเจอคาเฟ่คาเฟ่หนึ่ง ก็เลยถือโอกาสแวะเข้าไปมองหาน้ำมันหรือแม้กระทั่งหาของกินนะ คาเฟ่ที่เขาแวะเข้าไปก็จะเป็นคาเฟ่แปลกๆนะคะ um, How to Ikigai แบบตื้นๆ มาเขียนให้อยู่ในรูปแบบของเรื่องเล่ามากกว่านะคะ ซึ่งเรื่องเล่าเนี่ยก็จะอยู่ในรูปแบบของบทสนทนาถามตอบในคาเฟ่ระหว่างตัวเอกกับพนักงานของร้านนะ แล้วก็ setting ก็มีที่เดียวนะคะ เนื้อหาที่คุยเนี่ยก็ตรงๆเลย ตื้นๆ ถ้าเราเอา how to ของการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมาเขียนเป็นนิยายที่เป็นนิยายจริงๆอะที่มันมีมิติของตัวละครที่มันเจอสถานการณ์จริงๆอะไรเงี้ยมันน่าจะดีกว่านี้อะแต่นี่คือแบบเอา how to แห่งการมีชีวิตที่มีความสุขมายัดใส่บทพูดของตัวละครที่อยู่ใน setting เดียวถามตอบกันไปมาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเออมันเลยดูแบบเออตื้นเขินไปนิดนึงไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับเรานะเออหนังสือเนี่ยชวนให้เราหาคำตอบตามตัวเอกไปนะคะว่าเป้าหมายของชีวิตคืออะไรแล้วเราจะไปที่ไหนแล้วเราจะต้องทำอะไรต่ออะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็คิดตามได้ยากอยู่นะเพราะว่าตัวตัวหนังสือเนี่ยใช้ภาษาที่แปลกๆคือแบบเราเรารู้สึกว่าการแปลภาษาของเขาเนี่ยคือแปลภาษาอังกฤษแบบอังกฤษเลย <laughs> แปลแบบเออถอดมาเลยอย่างเงี้ยเออเลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อย smooth มันเข้าใจยากไปนิดนึงนะแล้วที่เราไม่ชอบอีกอันนึงก็คือมีการย่อคำคำว่าเป้าหมายของชีวิตอย่างเงี้ยก็ย่อเป็นปมชอะไรเงี้ยค่ะอืมไม่รู้ว่ารู้สึกมันทะแม่งทะแม่งเออใครมีเวลาก็อ่านนะแต่ใครจะไม่อ่านก็ได้เออไม่มีเล่มอื่นให้อ่านเยอะแยะนะ สองจุดห้า คะแนนค่ะอ่ะเล่มต่อไป ความขำในความขมทุกคนค่ะ เล่มนี้เนี่ยเป็น บทสนทนาในร้านกาแฟ เล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือเล่มบางๆ คำโปรยค่อนข้างน่าดึงดูดนะคะ แต่ว่าเราอะรู้สึกผิดหวัง <laughs> ผิดหวังเพราะอะไร เป็นมุกตลกสั้นๆ แบบประมาณหน้าครึ่ง หนึ่งหน้าหรือหน้าครึ่งอะไรประมาณนี้ เป็นบทสนทนาไม่ว่าจะเป็น ระหว่างพนักงานกับลูกค้า หรือว่าลูกค้าด้วยกันเอง และพนักงานแอบฟัง หรือว่าเฉพาะตัวพนักงานด้วยกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งซึ่งแต่ละบทเนี่ยมันก็จะมีแบบตลกบ้าง ไม่ตลกบ้าง เฉยๆบ้างอะไรเงี้ย แล้วอ่านไปก็แบบจบเล่มแบบงงๆอะไรเงี้ย เออ แต่ละเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้เชื่อมโยงต่อเนื่องอะไรกันนะ อืม ส่วนตัวเราแล้วอะเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราดันไปคิดว่ามันจะเป็นแบบบทกวีเพราะๆ ภาษาสวยๆ ที่ เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ต่างๆ ในร้านกาแฟอะไรประมาณนี้ อืม คือมันคงผิดที่เราเองแหละที่เราแบบไปคาดหวังไว้แบบนั้นนะนะ ก็อ่านได้นะ เล่มบางๆ อ่านแป๊บเดียวจบนะคะ ก็อ่านฆ่าเวลาตอนรอรถก็ได้ อืม สองคะแนนจ้ะ อ่ะ อีกเล่มหนึ่ง เล่มสุดท้ายนะคะ เฮ้ย ครบ สิบสี่ เล่มยังวะ Influencer พลังแห่งการขาย ให้เหมือนไม่ได้ขาย เล่มนี้คือแบบเราตั้งใจว่าอยากจะอ่านเพื่อที่จะเข้าใจคำว่า Influencer คืออะไร เราอยากจะเป็น Influencer เราจะต้องทำยังไง อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่แบบ อืม อ่านไม่รู้เรื่อง <laughs> เออ เราอ่านไม่รู้เรื่องนะคะ คือไม่รู้ว่าปัญหามันอยู่ที่เราหรือว่าปัญหาอยู่ที่การแปลหนังสือ แต่คิดว่าน่าจะอยู่ที่การแปลนั่นแหละ เพราะแปลแบบ เอ้ย เข้าใจอ่านยากมากเลยอะ เออ ก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ น่าเบื่อนิดๆนะ อืม ดีนะที่ข้างหลังแต่ละบทอะ เขาก็จะมีสรุป หนึ่ง สอง สาม สี่ ไว้อยู่ อะไรอย่างเงี้ย เล่มนี้เนื้อหาสำคัญเขาก็จะเล่าว่า อินฟลูเอนเซอร์คือใครนะ มีบทบาทยังไงในสังคมอุตสาหกรรมสื่ออะไรประมาณนี้ เขาทำงานยังไง ทำเงินยังไง เออ มีการสัมภาษณ์อินฟลูเอนเซอร์ด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบของต่างประเทศอย่างอเมริกาประมาณนี้ แล้วก็สัมภาษณ์อินฟลูเอนเซอร์ตามแพลตฟอร์มต่างๆ ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube Instagram นะ แล้วก็เอาบทสัมภาษณ์มาวิเคราะห์ วิเคราะห์ทั้งคำพูด วิเคราะห์ว่าเขาเติบโตมายังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม เรื่องนี้เหมาะกับใคร เราว่าเหมาะกับผู้ประกอบการ หรือเจ้าของแบรนด์ที่ต้องการอยากจะใช้อินฟลูเอนเซอร์ในการโปรโมทสินค้าของตัวเองนะคะ เพราะว่าเขาจะบอกหมดเลยนะว่าเราจะต้องเลือกอินฟลูเอนเซอร์ยังไง brief เขายังไงบ้าง คือทำยังไงบ้างเพื่อไม่ให้เราจ้างแล้วแบบเสียดายตังค์เปล่าอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าคนที่อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วต้องการหาคำตอบว่าจะต้องทำยังไงถึงจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ แล้วว่าไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่นะคะ ก็อ่านไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ หนึ่งจุดห้า คะแนนแล้วกันจะพยายามพูดให้สั้นๆแล้วนะ และนี่ก็คือทั้งหมดของเดือนกุมภาพันธ์กับมีนาคมที่ผ่านมานะคะ ใครอ่านอะไรมาบ้าง ชอบเล่มไหนไม่ชอบเล่มไหน คิดเห็นเหมือนหรือแตกต่างจากเรายังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะ หรือว่าจะมาป้ายยากันก็ได้ว่าเล่มนี้น่าอ่านนะ ลองอ่านเรื่องนี้สิเงี้ยก็มาพูดคุยกันนะคะ แล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อีกก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนจบคลิปค่ะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ